สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นทางธุรกิจกับ KNOWCast by CMUBS คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อน่าสนใจแล้วก็ซับซ้อนมาก ๆ ในการทำธุรกิจข้ามแดนมาคุยกันค่ะ นั่นก็คือเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กร หรือที่เราเรียกกันสั้น ๆ ว่า ซี เอส อาร์ โดยเฉพาะเลยนะคะ เวลาที่บริษัทใหญ่ ๆ จากต่างประเทศเนี่ยต้องเข้าไปทำงานร่วมกับหุ้นส่วนท้องถิ่นในตลาดเกิดใหม่ที่กำลังพัฒนา เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่ละเอียดอ่อนมาก อย่างเรื่องการได้มาซึ่งที่ดินที่บางครั้งก็นำไปสู่ปัญหาที่เรียกว่า land grabbing หรือการแย่งชิงที่ดินนะคะ ข้อมูลหลักที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งค่ะ น่าสนใจมาก ๆ ตีพิมพ์ในวารสาร Asia Pacific Business Review ชื่อเรื่องก็คือ Implementing Global Corporate Social Responsibility Locally: The Example of Multinational Enterprises and International Joint Ventures in Myanmar ซึ่งศึกษาจากกรณีตัวอย่างในเมียนมาค่ะ
ใช่ครับ คือเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจสถานการณ์ที่มันเอ่อซับซ้อนกว่าภาพจำง่ายๆนะครับ ที่เราอาจจะเคยได้ยินว่า เอ๊ะ บริษัทต่างชาติเข้ามาเพื่อกอบโกยผลประโยชน์อย่างเดียวหรือเปล่า เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยพันธมิตรทางธุรกิจในท้องถิ่นเขามีบทบาทสำคัญยังไงบ้าง แล้วบริษัทข้ามชาติเอง เขามีวิธีรับมือกับปัญหาการครอบครองที่ดิน ที่บางทีมันอาจจะดูขัดขัดๆกับหลัก ซี เอส อาร์ ที่ตัวเองประกาศไว้อย่างไรบ้าง ซึ่งพอเราเข้าใจตรงนี้ มันก็จะช่วยให้เห็นภาพรวมการทำธุรกิจในประเทศกำลังพัฒนาได้ชัดขึ้น และก็รอบด้านมากขึ้นด้วยครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นนี้กันเลยดีกว่าค่ะ คำถามแรกเลยนะคะ ทำไมเรื่อง ซี เอส อาร์ ถึงกลายเป็นเรื่องสำคัญล่ะคะสำหรับบริษัทข้ามชาติหรือ MNEs เนี่ยที่เข้าไปลงทุนในต่างประเทศ โดยเฉพาะในตลาดเกิดใหม่อย่างเมียนมา มันมีความท้าทายอะไรเป็นพิเศษในบริบทแบบนั้นคะ
ครับ ซี เอส อาร์ นี้ต้องบอกว่าสำคัญขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ ในยุคนี้ เพราะว่าทั้งผู้บริโภคเอง นักลงทุนหรือว่าสังคมโดยรวมเนี่ยก็คาดหวังมากขึ้นให้บริษัททำธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบ ทีนี้ความท้าทายของบริษัทข้ามชาติก็คือ เขาก็อยากจะรักษามาตรฐาน ซี เอส อาร์ ให้มันเหมือนกันทั่วโลกใช่ไหมครับ แต่พอเข้าไปในตลาดเกิดใหม่ ที่แบบเอ่อระบบกฎหมาย หรือว่าธรรมาภิบาลอาจจะยังไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่ หรือมันมีความคลุมเครืออยู่เยอะ มันก็เลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะ แล้วจะทำยังไงให้การปฏิบัติงานจริง ๆ ในพื้นที่เนี่ย มันสอดคล้องกับนโยบาย ซี เอส อาร์ ระดับโลกที่ดูสวยหรูได้จริง ๆ โดยเฉพาะเลยนะครับ เวลาที่ต้องไปเจอกับบรรทัดฐานทางธุรกิจ หรือว่าแรงกดดันในท้องถิ่นที่บางทีมันอาจจะสวนทางกับค่านิยมของบริษัทแม่ก็ได้ และหนึ่งในประเด็นที่ต้องบอกว่าละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นปัญหาบ่อยมากๆเลย ก็คือเรื่องการได้มาซึ่งที่ดินเนี่ยแหละครับ เพื่อใช้ในโครงการทางธุรกิจ หรือที่บางทีเรียกว่า land grabbing คือกระบวนการนี้เนี่ยมันอาจจะหมายถึงการที่ชุมชนท้องถิ่นถูกบีบ หรือบางทีก็ถูกบังคับให้ออกจากที่ดินที่เขาเคยอยู่ เคยทำมาหากินมานาน ผลกระทบมันเอ่อมันรุนแรงกว่าแค่เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ มันคือการสูญเสียวิถีชีวิต สูญเสียอาชีพ ความผูกพันกับชุมชน และที่สำคัญบ่อยครั้งเลย การชดเชยที่ได้รับ มันก็อาจจะไม่พอ หรือไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ ก็เลยเกิดความขัดแย้งตามมาได้ง่ายครับ
อืมค่ะ ซึ่งจุดที่งานวิจัยชิ้นนี้ชี้ให้เห็นแล้วน่าสนใจมากก็คือ ปกติเวลาเราพูดถึงเรื่องพวกนี้นะคะ เราอาจจะนึกถึงภาพบริษัทต่างชาติเข้าไปดีลตรงกับรัฐบาล แต่บทความนี้บอกว่าเรามักจะมองข้ามบทบาทที่สำคัญมากๆของพันธมิตรท้องถิ่นที่ร่วมทุนด้วย หรือ ไอ จี วี ไป ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วคนกลุ่มนี้แหละเหมือนเป็นแขนขาหูตาของบริษัทต่างชาติในพื้นที่แท้ๆเลย แต่บทบาทของพวกเขากลับไม่ค่อยถูกเอามาวิเคราะห์กันจริงจังเท่าไหร่
ถูกต้องเลยครับ งานวิจัยนี้เขาเลยเลือกศึกษากรณีสุดขั้วหรือ extreme case อย่างเมียนมา เหตุผลที่เลือกเมียนมาก็เพราะว่าปัญหาเรื่องการครอบครองที่ดิน ความขัดแย้งที่เกิดขึ้น แล้วก็บทบาทของบริษัทท้องถิ่นที่เป็น partner กับต่างชาติเนี่ย มันมันเกิดขึ้นเยอะ แล้วก็เห็นได้ชัดเจนมากในบริบทของเมียนมา โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เขาทำการศึกษา ซึ่งเป็นช่วงที่ประเทศกำลังเปิด แล้วก็มีการลงทุนจากต่างชาติเข้ามาเยอะมาก วิธีการศึกษาของทีมวิจัยก็คือ เขาเก็บข้อมูลจากประสบการณ์ตรงที่พวกเขาทำงานอยู่ในภูมิภาคอาเซียนหลายประเทศเลยครับ ทั้งเมียนมา ไทย ลาว กัมพูชา แล้วก็นำมาผสมผสานกับการสัมภาษณ์เชิงลึก ผู้จัดการชาวเมียนมา ที่ทำงานในบริษัทร่วมทุนระหว่างชาติตะวันตกกับเมียนมาหลายแห่ง ครอบคลุมหลายอุตสาหกรรมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ค้าปลีก พลังงานหรือก่อสร้าง ซึ่งแน่นอนครับ ข้อมูลพวกนี้มันละเอียดอ่อนมาก ผู้วิจัยเขาก็ต้องปกปิดชื่อ แล้วก็ข้อมูลที่อาจจะระบุตัวตนของผู้ให้ข้อมูล แล้วก็บริษัทที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าเป็นข้อมูลที่ต้องจัดการด้วยความระมัดระวังจริง ๆ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ กระบวนการได้มาซึ่งที่ดินในเมียนมาเนี่ย ปกติมันเป็นยังไงคะ บริษัทต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องตรงไหนบ้าง
โดยทั่วไปนะครับ ตามกฎหมายเมียนมาตอนนั้นเนี่ย บริษัทต่างชาติไม่สามารถเป็นเจ้าของ อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าที่ดินได้โดยตรง ดังนั้น บริษัทต่างชาติส่วนใหญ่เลยเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ จึงเลือกที่จะดำเนินงานผ่านพันธมิตรท้องถิ่น ในรูปแบบของการร่วมทุนหรือ ไอ เจ วี นี่แหละครับ คือให้พันธมิตรท้องถิ่นเป็นคนจัดการเรื่องที่ดิน ทั้งการไปขอเช่าที่ดินระยะยาว จากหน่วยงานรัฐ อย่างเช่น คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน หรือ เอ็ม ไอ ซี แล้วก็ยังต้องรับมือกับกฎระเบียบต่างๆ ที่มันค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาในเมียนมาด้วย กระบวนการส่วนใหญ่นะครับ มันมักจะเริ่มจากการที่รัฐบาลประกาศให้มีการประมูลที่ดิน ซึ่งอาจจะเป็นที่ดินของรัฐ หรือที่ดินที่เคยมีคนอยู่มาก่อน แต่รัฐบาลอาจจะดำเนินการเคลียร์พื้นที่ ขับไล่ผู้อยู่อาศัยเดิมออกไป แล้วโดยมองว่าคนเหล่านั้นเป็นผู้บุกรุก ตามนิยามทางกฎหมาย จากนั้นพอบริษัทท้องถิ่นชนะประมูล ก็มักจะเป็นความรับผิดชอบของบริษัทท้องถิ่นนี่แหละครับ ที่จะต้องไปจัดการกับผู้ที่ได้รับผลกระทบ หรือคนที่อาจจะยังอยู่ในพื้นที่ หรือคนที่กลับมาเรียกร้องค่าชดเชยเพิ่มทีหลัง ซึ่งวิธีการจัดการของบริษัทท้องถิ่นก็มีหลากหลายมากครับ ตั้งแต่การเจรจา จ่ายค่าชดเชยที่เป็นธรรม พยายามหาที่อยู่หรืออาชีพใหม่ให้ ไปจนถึงการใช้มาตรการที่รุนแรง หรืออาจจะใช้กำลังเพื่อขับไล่ก็มีครับ
อ๋อ ตรงนี้เองสินะคะที่มันซับซ้อนแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆ แล้วบริษัทต่างชาติล่ะคะ ซึ่งเป็นหุ้นส่วนใหญ่หรือเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ย เขาเข้ามามีบทบาทหรือมีส่วนร่วมกับกระบวนการจัดการที่ปลายทางนี้ยังไงบ้างคะ ในเมื่อดูเหมือนภาระหลักๆ ในการเคลียร์พื้นที่ หรือจัดการกับผู้คนมันตกอยู่ที่พันธมิตรท้องถิ่น
นี่คือคำถามสำคัญเลยครับ ที่งานวิจัยนี้พยายามหาคำตอบ จากข้อมูลที่เขารวบรวมมาเนี่ย ผู้วิจัยเขาจำแนกรูปแบบการเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือ engagement ของบริษัทข้ามชาติจากประเทศพัฒนาแล้ว หรือ D M N Es เนี่ยนะครับ กับปัญหาความขัดแย้งเรื่องที่ดิน ที่เกิดจากการดำเนินการของ partner ท้องถิ่นในเมียนมาออกเป็น สี่ รูปแบบหลักๆ ด้วยกันครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
รูปแบบแรกเขาเรียกว่าการสมรู้ร่วมคิด collusion ครับ ลักษณะของรูปแบบนี้ก็คือ บริษัทต่างชาติ หรือตัวแทนของเขาที่พื้นที่เนี่ยรับรู้อย่างชัดเจนเลยว่ามีความขัดแย้งเรื่องที่ดินเกิดขึ้น และจงใจที่จะดำเนินนโยบายสนับสนุน หรืออย่างน้อยก็ไม่ขัดขวางการดำเนินงานของพันธมิตรท้องถิ่น บางกรณีอาจจะถึงขั้นกดดันให้ partner เร่งรัดกระบวนการเคลียร์พื้นที่ หรือขับไล่ให้เร็วขึ้น เพื่อให้โครงการมันเริ่มได้ตามแผน มักจะมีการให้เหตุผลโดยอ้างความถูกต้องตามกฎหมายว่า ที่ดินได้มาถูกต้องแล้วนะ แล้วก็มองว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นผู้บุกรุกที่ไม่มีสิทธิ์ ตัวอย่างที่พบในงานวิจัยก็เช่น โครงการสร้างห้างใหญ่ ๆ หรือโรงงานผลิตวัสดุก่อสร้างในพื้นที่นอกเมือง ซึ่งบริษัทต่างชาติมักจะมีเจ้าหน้าที่ชาวต่างชาติหรือ expatriate ประจำอยู่ในพื้นที่ คอยตามติดความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดเลย ปัจจัยที่มักจะส่งเสริมให้เกิดรูปแบบนี้ก็คือ การให้ความสำคัญสูงสุดกับกรอบกฎหมาย การยอมรับคำอธิบายของ partner ท้องถิ่นเรื่อง ผู้บุกรุก แล้วก็โครงการตั้งอยู่ในพื้นที่ชนบท ซึ่งความเสี่ยงที่ข่าวเสียเสียหายหายจะหลุดออกไปสู่สาธารณะหรือสื่อต่างประเทศมันน้อยกว่าในเมือง และการต่อต้านจากชุมชนที่ได้รับผลกระทบ อาจจะไม่เข้มแข็งพอ หรือขาดการรวมตัวที่ดีพอครับ
ว่าปัญหาเป็นเรื่องที่ partner ท้องถิ่นต้องจัดการไปเอง แล้วถ้าบริษัทไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือไม่ได้ตั้งใจจะสนับสนุนล่ะคะ มีรูปแบบอื่นอีกไหมคะ
มีครับ รูปแบบที่ สอง เรียกว่าการไม่รับรู้ obliviousness อันนี้จะตรงข้ามกับแบบแรกเลย คือในรูปแบบนี้ตัวแทนของบริษัทต่างชาติ แทบจะไม่มีข้อมูลหรือไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของที่ดินผืนนั้น หรือไม่รู้ว่าเคยมีการขับไล่ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะเข้ามาลงทุน หรือก่อนที่โครงการจะเริ่ม เขามักจะพอใจกับการได้รับคำยืนยันจาก partner ท้องถิ่นว่า ที่ดินนั้นว่างเปล่านะ พร้อมสำหรับการพัฒนาแล้ว ปัจจัยที่มักจะพบในกรณีนี้ก็คือ โครงการตั้งอยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกลมากๆทำให้การเข้าถึงข้อมูล หรือการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยตัวเองมันทำได้ยาก การต่อต้านจากชุมชนมีน้อยมาก หรือแทบไม่มีเลย เพราะผู้ได้รับผลกระทบอาจจะขาดอำนาจต่อรอง หรือถูกจัดการไปก่อนหน้านั้นแล้ว บริษัทต่างชาติก็มักจะไม่มีเจ้าหน้าที่ของตัวเองประจำอยู่ในพื้นที่โครงการทำให้ไม่เห็นภาพการทำงานจริง ๆ ในแต่ละวัน และที่น่าสนใจนะครับ มีความเป็นไปได้ด้วยว่าหลักฐานต่างๆ เช่น รูปถ่ายพื้นที่โครงการอาจจะถูกจัดฉากโดย partner ท้องถิ่น เช่นเอารั้ว หรือกองวัสดุก่อสร้างมาบังส่วนที่ยังมีคนอยู่ เพื่อให้ดูเหมือนว่าพื้นที่พร้อมใช้งานแล้วจริง ๆ ตัวอย่างที่พบก็เช่นในบางโครงการร่วมทุนด้านพลังงาน หรือโรงแรมที่ตั้งอยู่ห่างไกลมากๆครับ
อืม อันนี้ก็น่าคิดนะคะว่าเป็นการไม่รู้เพราะข้อมูลเข้าไม่ถึงจริง ๆ หรืออาจจะเป็นการเอ่อไม่อยากรับรู้เพื่อจะได้ไม่ต้องจัดการกับปัญหาหรือเปล่าคะ
นั่นเป็นประเด็นที่นำไปสู่รูปแบบที่ สาม พอดีเลยครับ คือการแสร้งทำเป็นมองไม่เห็น หรือเมินเฉย blind eye รูปแบบนี้จะต่างจาก สอง แบบแรก คือบริษัทต่างชาติรับรู้ หรืออย่างน้อยก็สงสัย ว่าน่าจะมีข้อพิพาทเรื่องที่ดิน หรือมีความไม่ชอบมาพากลบางอย่างเกิดขึ้น แต่พวกเขาเลือกที่จะไม่รับรู้รายละเอียด หรือจงใจที่จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรง หรือที่เรียกว่า deliberate non-involvement วิธีการก็คือพยายามหลีกเลี่ยงที่จะถามคำถามที่อาจจะนำไปสู่ข้อมูลที่มันละเอียดอ่อนหรือน่าอึดอัดใจ พยายามส่งคนของตัวเองเข้าไปในพื้นที่ให้น้อยที่สุด หรือไปเฉพาะในส่วนที่ปลอดภัย เพื่อลดความเสี่ยงที่บริษัทแม่หรือแบรนด์ระดับโลก จะถูกเชื่อมโยงกับข่าวฉาวหรือภาพลักษณ์เสียหาย มันต่างจากการสมรู้ร่วมคิดในแบบแรกนะครับ ที่เป็นการสนับสนุนอย่างแข็งขัน แบบนี้จะเหมือนเป็นการสมรู้ร่วมคิดแบบทางอ้อม หรือ passive collusion คือรู้แต่ทำเป็นไม่รู้ เพื่อรักษาชื่อเสียงไว้ก่อน ตัวอย่างที่พบในงานวิจัย ก็คือ บริษัทร่วมทุนในธุรกิจค้าปลีก และสันทนาการ ที่ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้อยู่อาศัยเดิม ที่อาจจะมีเอกสารสิทธิ์บางอย่างอยู่ในมือ แม้ความถูกต้องตามกฎหมายอาจจะไม่ชัดเจนนัก แล้วก็มีการรวมตัวประท้วงที่ค่อนข้างยืดเยื้อ แล้วก็เป็นข่าวอยู่บ้างครับ
ชื่อเสียงเป็นหลัก แล้วมีแบบที่ดีกว่านี้ไหมคะ แบบที่บริษัทต่างชาติพยายามทำตามหลัก ซี เอส อาร์ ของตัวเองจริง ๆ บ้างไหมคะ
มีครับ ซึ่งเป็นรูปแบบสุดท้ายที่งานวิจัยระบุไว้คือการปฏิบัติตามภาพลักษณ์องค์กร on brand รูปแบบนี้ก็คือการที่บริษัทต่างชาติพยายามอย่างแข็งขันเลยนะครับ หรือ actively engage ที่จะเข้ามามีบทบาท แล้วก็ใช้อิทธิพลของตัวเอง ในการจัดการกับปัญหาข้อพิพาทเรื่องที่ดินในเชิงบวกมากขึ้น เพื่อให้มันสอดคล้องกับนโยบาย ซี เอส อาร์ แล้วก็ค่านิยมหลักขององค์กรที่ได้ประกาศไว้ต่อสาธารณะ รูปแบบนี้มักจะเกิดขึ้นในบริบทที่เป็นเมืองมากกว่าในชนบทครับ ซึ่งชุมชนที่ได้รับผลกระทบ เช่น กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าในตลาด หรือผู้อยู่อาศัยในชุมชนเมืองเนี่ย มักจะมีการศึกษาที่ดีกว่า มีการรวมตัวที่เป็นระบบมากกว่า แล้วก็มีความสามารถในการใช้สื่อ หรือแรงกดดันทางสังคมอื่น ๆ ในการต่อรองได้ดีกว่ากลุ่มคนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ในกรณีนี้บริษัทต่างชาติจะทำงานอย่างใกล้ชิดเลยครับกับพันธมิตรท้องถิ่น เพื่อหาทางบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้น เช่น ช่วยจัดหาพื้นที่ค้าขายใหม่ที่ใกล้เคียงกับของเดิมให้กลุ่มผู้ค้า หรือช่วยจัดหางานและที่พักชั่วคราวให้กับผู้ที่ต้องย้ายออกไป ตัวอย่างที่พบก็คือบริษัทร่วมทุนในธุรกิจโรงแรม และก็อสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ใจกลางเมือง ที่ต้องเจรจากับกลุ่มผู้ค้าในตลาดที่มีการรวมตัว แล้วก็มีข้อเรียกร้องที่ชัดเจนครับ
โอ้โห พอได้ฟังทั้ง สี่ รูปแบบนี้แล้ว มันทำให้เห็นภาพที่ซับซ้อนมากๆเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะคิดง่าย ๆ ว่าบริษัทต่างชาติเป็นตัวการ หรือไม่ก็ถูกหลอก กลายเป็นว่ามันมีเฉดสีเทาอยู่เยอะมากจริง ๆ ตั้งแต่รู้เห็นเป็นใจ ไม่รู้เรื่องเลย รู้แต่แกล้งไม่รู้ ไปจนถึงพยายามเข้ามาช่วยแก้ไขตามนโยบายตัวเองจริง ๆ แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพรวมของ ซี เอส อาร์ ในทางปฏิบัติคะ
ใช่ครับ ข้อค้นพบจากงานวิจัยนี้มันชี้ให้เห็นบทเรียนสำคัญหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกสุดเลยคือมันตอกย้ำว่าเราไม่สามารถมองว่าบริษัทข้ามชาติ หรือ MNEs เนี่ยเป็นผู้ร้ายเพียงฝ่ายเดียวได้เสมอไป ในประเด็นเรื่องการละเมิดสิทธิ หรือปัญหาทางสังคมที่เกิดการลงทุน โดยเฉพาะเรื่องที่ดิน พันธมิตรท้องถิ่นหรือ ไอ เจ วี Partners เนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย แล้วก็มักจะเป็นผู้ที่ลงมือปฏิบัติการจริง ๆ ในพื้นที่ ซึ่งบทบาทตรงนี้แหละครับที่มักจะถูกมองข้ามไปในงานศึกษา หรือในความเข้าใจทั่ว ๆ ไป ประเด็นที่ สอง คือ การเข้ามาเกี่ยวข้องหรือ engagement ของบริษัทต่างชาติเองก็มีหลายระดับมาก อย่างที่เราคุยกันไป ตั้งแต่ระดับที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย ไปจนถึงร่วมมืออย่างแข็งขัน หรือพยายามเข้ามาแก้ไขปัญหา ซึ่งนี่หมายความว่าบทบาทของบริษัทต่างชาติเองก็สามารถส่งผลได้ทั้งในทางที่ทำให้สถานการณ์แย่ลงอย่างกรณี collusion หรือในทางที่อาจจะช่วยบรรเทาผลกระทบให้ดีขึ้นได้อย่างกรณี on brand มันขึ้นอยู่กับแนวทางที่พวกเขาเลือกที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องจริง ๆ ครับ ซึ่งตรงนี้ก็นำไปสู่ข้อคิดที่สำคัญมากนะครับสำหรับผู้ประกอบการ หรือบริษัทที่กำลังคิดจะเข้าไปลงทุนในต่างประเทศ โดยเฉพาะในตลาดเกิดใหม่ที่มีความซับซ้อนสูง นั่นคือมันมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่บริษัทต่างชาติต้องทำการตรวจสอบสถานะ หรือที่เราเรียกว่า due diligence เนี่ยให้ลึกซึ้งกว่าแค่การดูเอกสารทางกฎหมาย หรือดูว่าที่ดินได้มาถูกกฎหมายหรือไม่ แค่นั้นไม่พอ แต่ต้องพยายามสืบค้นทำความเข้าใจถึงประวัติความเป็นมาของที่ดินผืนนั้นให้ได้มากที่สุด และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือต้องตรวจสอบประวัติการดำเนินงาน แนวทางปฏิบัติทางธุรกิจ และก็ชื่อเสียงของพันธมิตรท้องถิ่น ที่เรากำลังจะเข้าไปร่วมทุนด้วย อย่างละเอียดรอบคอบมากๆ ก่อนที่จะตัดสินใจเซ็นสัญญา หรือเริ่มลงทุน การบริหารจัดการความเสี่ยงที่เกิดจากความเป็นต่างชาติ หรือ liability of foreignness เนี่ย มันไม่ใช่แค่การหา partner ท้องถิ่นมาช่วยนำทางเท่านั้น แต่มันต้องรวมถึงการตรวจสอบและคัดกรอง partner ท้องถิ่นอย่างเข้มงวดด้วย โดยเฉพาะในยุคนี้ที่โซเชียลมีเดียมันทรงพลังมากนะครับ ข้อมูลต่างๆ รวมถึงเรื่องราวที่ไม่เหมาะสม หรือการละเมิดสิทธิเนี่ย มันแพร่กระจายไปได้เร็วและกว้างขวางมาก แม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นในพื้นที่ห่างไกลแค่ไหนก็ตาม การเข้าไปพัวพันกับการปฏิบัติที่อาจถูกมองว่าละเมิดสิทธิมนุษยชน แม้จะโดยไม่ตั้งใจ หรือเกิดจากการกระทำของ partner ก็ตามเนี่ย สามารถสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงและแบรนด์ของบริษัทได้อย่างรุนแรงและก็ยาวนานเลยทีเดียวครับ
สรุปได้ว่าการจะทำความเข้าใจเรื่อง ซี เอส อาร์ ให้ถ่องแท้ในทางปฏิบัตินั้น โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนอย่างเมียนมา หรือในตลาดเกิดใหม่อื่น ๆ เราจำเป็นต้องมองให้ลึกลงไปกว่าแค่ตัวหนังสือนโยบายสวยหรูที่บริษัทประกาศไว้ หรือมองแค่การกระทำของบริษัทต่างชาติจากสำนักงานใหญ่เพียงอย่างเดียว แต่ต้องหันมาพิจารณาถึงบทบาท การกระทำแรงจูงใจ แล้วก็อิทธิพลของพันธมิตรท้องถิ่น ที่ร่วมทุนด้วยอย่างจริงจัง เพราะพวกเขาคือผู้ที่อยู่หน้างานจริง และเป็นผู้ที่ต้องตัดสินใจและลงมือปฏิบัติในแต่ละวันเลยนะคะ
ใช่ครับ และอาจจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนะครับ คือ งานวิจัยนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดที่น่าสนใจมาก ๆ ระหว่าง ความจำเป็นที่บริษัทต่างชาติต้องพึ่งพาพันธมิตรท้องถิ่น เพื่อช่วยนำทาง ลดความเสี่ยง ให้เข้าถึงตลาดในสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่ไม่คุ้นเคยและซับซ้อน กับความเสี่ยงที่พันธมิตรท้องถิ่นเหล่านั้นเอง อาจจะมีแนวปฏิบัติ หรือเข้าไปมีส่วนร่วมในการกระทำที่มันขัดแย้งกับค่านิยม บรรทัดฐาน หรือนโยบาย ซี เอส อาร์ ของบริษัทแม่จากต่างประเทศเสียเอง คำถามก็คือ แล้วบริษัทข้ามชาติจะสามารถสร้างความมั่นใจได้อย่างไรว่า จะสามารถดำเนินงานอย่างมีจริยธรรม และเป็นไปตามมาตรฐานที่ตัวเองประกาศไว้หน้าหน้างานจริงได้อย่างแท้จริง ในเมื่อต้องพึ่งพาตัวกลาง หรือพันธมิตรที่อาจจะมีบรรทัดฐานทางสังคม วัฒนธรรม หรือแรงกดดันทางธุรกิจที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการกำกับดูแลหรือการตรวจสอบโดยตรงจากบริษัทแม่ อาจจะมีข้อจำกัด หรือในบางกรณีอาจถูกหลีกเลี่ยงโดยเจตนาจากทั้งสองฝ่ายด้วยซ้ำนี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายอย่างยิ่งครับ แล้วก็ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องขบคิด หาแนวทางและพัฒนากันต่อไปในโลกของการทำธุรกิจระหว่างประเทศครับ
นี่คือ KNOWCast by CMUBS แหล่งรวมไอเดียธุรกิจ งานวิจัยและนวัตกรรม ที่พร้อมต่อยอดสู่การใช้งานจริง ถ้าคุณชอบเรื่องราวในตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกแรงบันดาลใจและความรู้ดีๆ จากเรา และพบกันตอนหน้าที่จะทำให้คุณรู้ลึก รู้จริง และรู้ก่อนใครในโลกธุรกิจ สวัสดีค่ะ